รักสิบล้อต้องรอสิบโมงแม่คิ้วโก่งขวัญใจสิบล้อ รักจริงต้องอดใจรอ รักสิบล้อต้องรอสิบโมง
ค่ะอ่ะ ตอนนี้แอนเตอร์ก็อยู่กับคุณหน้าคุณตาดีพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟคะรถคันนี้จะเป็นรถอะไรเอ่ย drift หรือ drag
เป็น วิ่งได้หมดแหละ drift drag ได้หมด circuit ก็ได้
circuit ก็ได้
ได้นะ
เป็นรุ่นอะไร
เป็นฮีโน่วิกเตอร์ห้าร้อย
น้องแอนไปเจอมาคันนี้สไตล์การแต่งไม่เหมือนใครเลย
สไตล์นี้คือสไตล์ที่อยากได้มานานแล้วแหละไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน คือไม่เน้นสีโครเมียมไม่สีไม่เน้นไม่เน้นชุบเงา เน้นเป็นสีทั้งคัน
เน้นสีอันนี้คือสีม่วง
สีม่วงดำ
ม่วงดำ
ใช่ครับ
แบบสไตล์แบบเรียบๆง่ายๆเป็นสีเดียว
ใช่ ทั้งคันแต่จะมีแบบนิดๆหน่อยๆที่มันจะโผล่มาอันนั้นคือมันมันต้องมีเพราะว่าเราไปห้ามมันไม่ได้มันไม่งั้นมันกลืนเกิน
เคยเคยเคยคิดไหมพี่ก๊อฟน้องแอนถามด้วยด้วยพี่เป็นนักขับนะเเคยคิดจะเอาไป burn ยางจับไปลอง drift เล่นดูบ้างไหม
ไม่เคยคิดเลย
ไม่ <laughs> ทำไมอ่ะ
มันรถใช้งานอ่ะ
รถใช้งาน
มันไม่ใช่รถไว้แต่งไว้โชว์อ่ะ
เพราะว่าถ้าเราจะเล่นแบบนั้นเราก็ไปเล่นโดยตรงเลย
ใช่ถ้าจะทำรถแบบนั้นก็เอาไว้เอาไว้โชว์ดีกว่าถ้ารถใช้งานก็คือเราทำสวยเอาไว้วิ่งงานอย่างเดียว
อัน อันนี้คือวิ่งงานทำสวยอย่างเดียวทีเนี้ยน้องแอนอยากถามเรื่องน้ำหนักว่าน้ำหนักรถบางทีเราต้องการน้ำหนักบรรทุกเยอะๆเนี่ยเขาวัดสัดส่วน
ใช่ใช่
ยังไงน้องแอนไม่เข้าใจ
นับ นับนับน้ำหนักต่อล้อคือ สองจุดห้า ตันน้ำหนักแบก
สองจุดห้า ตัน
ต่อหนึ่งล้อ
น้ำหนักแบกแต่มันยังไม่รวมน้ำหนักน้ำหนักรถ
ใช่ก็เอาถ้างั้นเอาน้ำหนักรถไปลบจากน้ำหนักรวมล้ออีกทีหนึ่ง
อ๋ออันนี้คือการคิดคร่าวๆในการบรรทุก
ใช่ใช่
อันนี้พี่บรรทุกอะไรเอ่ย
ผัก
ผัก
ใช่ครับ มะเขือเทศเอออะไรเออช่วงนี้กัญชาว่างแล้วน่าจะเดี๋ยวเดี๋ยวไปผม
รับนะคะ รับนะคะ
<laughs> กัญชาปลดแล้วเดี๋ยวจะไปผลกัญชามั่ง
ตอนนี้ ผักเนี่ยน้องแอนคิดว่ามันไม่น่าจะหนักมากเหมือนแบบหินดินทรายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาไม่เหมือน
อ่าแต่ว่ามันใช้แบบว่าหกล้อได้ไหมหกล้อเสริมมันจะพิ้วกว่าหรือเปล่า
มันมันก็ได้หกล้อแต่ด้วยด้วยด้วย แรงม้า
ค่ะอ๋อกำลังเครื่อง
กำลังเครื่อง ใช่
คราวนี้มันก็จะมาจำกัดด้วย
เครื่องมันใหญ่ใช่ครับ
อันนี้กำลังอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าถอยออกมา
สามสามสี่สี่
สามสามร้อยสี่สิบสี่แรง
ใช่ครับ อันนี้เครื่องสามสี่สี่
ต้อง modify เพิ่มไหม
รถที่บ้านส่วนมากจะไม่ค่อยให้โมเครื่อง
แต่รถแข่งโมทุกคัน
แต่จูนนิดๆหน่อยๆได้เพราะว่ารถเราวิ่งใช้งานทุกวันแล้วเรา
อ๋อ
เราดันเขาเราวิ่งด่วนตลอด คือถ้ามันเสียหายนิดหน่อยมันเสียหายต่อผักบนรถไงมันแล้วแต่จุดประสงค์ของเจ้าของก่อน คือถ้ารถวิ่งใต้ที่เห็นหลายคันอ่ะส่วนมากจะโมเยอะ
อ่าใช่
อันนั้นเขาวิ่งทางลาด
อ๋อคือเขาวิ่งทางไกลต้อง
ใช่เขาวิ่งทางไกลเหมือนกันแหละแต่เขาวิ่งทางลาดของเรามันดันเขา
อ๋อก็คือมันอยู่ที่เราเลือกใช้
ใช่ใช่ใช่
ว่าเราใช้ถนนแบบไหน อันนี้ก็คือไม่ต้องโมแล้วแค่นี้เอง
จริงๆมันก็เหลือ
มันก็เหลือเอางี้พี่ก๊อฟอธิบายทั้งคันตั้งแต่ได้รถมาแต่งอะไรไปบ้าง
ตอนแรกมันเป็นหัวลายครับคันนี้หัวลายคือยุคเก่าๆที่เขาใช้เขาเรียกหัวลาย
ค่ะ
แล้ว คนขับรถมันอยากได้ท่านั้นเราก็ตามใจตอนแรกอยากได้เพราะว่าเขาอยากได้ท่านั้นก็ปล่อยท่านั้น
อ่าตามใจ อ่าปล่อยเขาไปคือเขาจะได้ขับรถแบบมีความสุข
พอตอน ใช่
ค่ะ
พอล่าสุดมา มันหลับในไปหม่งมาหน่อยนึง
อ๋อ
ก็เลยรอบนี้มันบอกว่าแล้วแต่เลยทำอะไรทำ
แล้วแต่เลยอันนี้ก็คือสไตล์การแต่งของพี่เลยนะ
เพราะว่าเพราะว่าณ ณตอนนี้
ค่ะ
มันเปลี่ยนยุคจากหัวลายเป็นหัวสีแล้ว
คือเอาง่ายๆที่แบบว่ามีเพ้นท์ลายเยอะแยะมากมายเนี่ยคือ
มันมันมันใช่ใช่ครับ
มันเริ่มหมดยุคแล้วอ่า เริ่มมาแบบเป็นรถสีเดียวอ่าเป็นเรียบๆง่ายๆ
ใช่เป็นรถสีเดียว แต่แต่แต่ปัจจุบันจะเป็นรถสีเดียวที่ผสมกับโครเมียมสแตนเลส
อ๋อมีโครเมียมอ่าใช่บางคนเขายังมีโครเมียมอยู่ตรงเนี้ยอ่า
อ่า เกือบไม่ใช่บางคนทุกคันดีกว่า
ทุกก็หนูหนูก็งงรถพี่เนี่ยแหละเพราะส่วนใหญ่เขาจะเป็นโครเมียมทุกคันเลย
ใช่ใช่ทุกคัน
ถ้าเขาเป็นแบบนี้เขาจะเปลี่ยนเป็นโครเมียมอ่าเพราะ
ใช่ครับเพราะตอนแรกคันนี้ก็เป็นโครเมียม ผมสั่งแกะทิ้งหมด
อืม
ไม่เอาโครเมียม
ไม่เหมือนใครจริงๆอ่ะแล้วพี่ทำอะไรต่อ
ก็ คราวนี้ก็คือมาหาช่างยุทธก็คือรื้อไอ้ที่เป็นลายทั้งหลายแหละรื้อทิ้งหมด มันจะมีลายเหมือนรถปกติที่จะมีลายกระหนกลายอะไรของเขาอ่าเป็นวงวงอ่ะ
ค่ะ อ้าวนิดอ่าเป็นลายค่ะ
บอกช่างยุทธรื้อทิ้งหมด
รื้อทิ้งหมดเลยไม่เอาเลย
ใช่ครับ ไม่เอาเอาท่านี้เลยแล้วก็เป็นม่วงดำ
ม่วงดำ
ใช่
มันมันดูมีพลัง แต่
มันดูดุ
มันดูดุมันดูดุ
อ่ามันดูดุครับแล้วก็อันนี้ก็สั่งให้ช่างยุทธทำเป็นตัว
มันดูดุ
เอ็ม ใหญ่
ค่ะ
กันลอดข้างเป็น เอ็ม ใหญ่หนาหน้าหน้าหน้าสี่นิ้วหรือห้านิ้วจำได้แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ให้ดึงดึงเตี้ย
ดึงเตี้ย
ให้เหมือนรถดูหมอบอ่ะ
อ๋อ พอรถเตี้ยทรงมันจะดูสวยขึ้น
ใช่ใช่แต่มันได้มันได้แค่นั้นเพราะว่ารถคันนี้มันเป็นรถทรงทรงสูงมันเป็นสิบล้อสิบล้อสูง
เหมือนกันไหม ค่ะ แล้วเรื่องการกระทะยางเลือกยังไง
กระทะก็เป็นอันนี้เป็นกระทะโรงงานไม่ทำอะไรปัดเงา
อ่ะก็คือเน้นปัดเงาสวยๆ
ใช่ใช่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปท่านี้มันจะไม่มีสีเงินละ มันจะเป็นสี
จะไม่ได้เห็นสีแบบนี้แล้วนะ
มันจะเป็นสีดำละ
จะเป็นสีดำอ่ามันจะเข้าคอนเซปต์ม่วงดำ
ใช่ใช่ครับแล้วก็ยางก็จะเป็น จี ที
ทำไมพี่ถึงเลือกใช้ยาง จี ที
เอ่อจากที่เห็น ตอนที่ จี ที ทำตลาดใหม่ๆเราก็อยากลองเราเป็นคนชอบลองอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะเราลองใช้มาหลายยี่ห้อแล้วแล้วก็ลองมาใช้ตัวสุดท้ายจะเป็น จี ที เราไม่ได้ขับเองเราไม่ค่อยรู้หรอกแต่เราจะให้คนขับรถใช้แล้วเราจะให้มันจด ไมล์ จดไมล์ ไมล์กิโล
พี่กำลังจะบอกว่า ดูว่าใช้การใช้งานของยางแต่ละตัวเนี่ยเป็นไง
ใช่
แล้ว จี ที ตัวเนี้ย
ทน แล้วก็ประหยัด
ทนด้วยประหยัดด้วย
ราคาไม่สูงใช่ครับ
และราคาไม่แรง
ใช่คือมัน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 ใช้งานได้แล้วก็ใช้ไม่ได้ต่างกับยางยี่ห้อดีๆก็คือเราลองจับกิโลหมดแล้วทุกอย่างเราก็ลองให้ใช้หมดแล้ว
พี่วิเคราะห์ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะแอนว่าน่าจะตัดสินใจได้เลย กับในการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์จะเป็นยางเอยแม็กเอยได้หมดก็เป็นสไตล์นี้
ใช่ครับ
ค่ะพี่ก๊อฟคะ คันนี้ในงาน จี ที Truckfest เนี่ยจะทันไหมคะ
ทันยังไงก็ต้องทันเพราะว่าช่างยุทธบอกว่าทันครับได้เจอแน่นอนในงาน
ทันเหรอ
ทันช่างยุทธบอกทัน
หนูให้พี่ตอบอีกทีนะ
ผมว่าให้เรียกช่างยุทธมาตอบเองดีกว่าว่าทันหรือเปล่า
อ่า
<laughs> แต่ยังไงก็ทันช่างยุทธเรารับปากแล้วว่าทันนะ
พี่ก๊อฟบอกแล้วนะคะงาน จี ที Truckfest คันนี้ทันแน่นอนเดี๋ยวเราไปติดตามเขาเรียกว่าโฉมเต็มๆกันว่าคันนี้จะรอขนาดไหน
ใช่ใช่
รักสิบล้อต้องรอสิบโมง แม่คิ้วโก่งขวัญใจสิบล้อ